สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ ยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะคะ วันนี้จะมาทำขนมปังสูตรเจค่ะ เป็นขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะ สูตรเจไม่ใส่ไข่ค่ะ แต่ว่าวิธีการทำง่ายมากๆ แล้วเนื้อก็นุ่มมากๆด้วย นุ่มข้ามคืนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำน้ำอุ่น 170 มิลลิลิตร ใส่ลงในถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 60 กรัมค่ะ ตามด้วยยีสต์ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ โรยให้ทั่วน้ำอุ่นเลยนะคะ แล้วคนค่ะ หลังจากนั้นเราพักเขาไว้สักครู่นะคะ ค่ะ สำหรับของแห้งเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 230 กรัม ใส่ลงในกะละมัง ตามด้วยแป้งขนมปัง 170 กรัม และเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทำหลุมตรงกลางเอาไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ฟักทองนึ่งบดนะคะ 80 กรัมค่ะ ค่ะ ตามด้วยของเหลวที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะสังเกตว่ายีสต์เขานี่ขึ้นฟูเลยนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยเอาน้ำตาลลงไปให้หมดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำมันดอกทานตะวันลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ใช้เป็นน้ำมันอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นน้ำมันที่เราใช้ทำอาหารเนาะ จะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าก็ได้ ไม่มีจริงๆใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนไม่สามารถที่จะใช้พายซิลิโคนคนได้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้มือนวดกันแล้วล่ะค่ะ เราก็ใช้มือนวดนะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ สูตรนี้แป้งค่อนข้างจะนิ่มนะคะ ดังนั้นเนี่ยแป้งเขาค่อนข้างจะติดมือนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเวลาเราพักแป้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะดีขึ้นเนาะ ค่ะ เราก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เนื่องจากว่านวดค่อนข้างจะยาก เพราะว่าแป้งนิ่ม ดังนั้นเราจะใช้วิธีการเนี่ยค่ะ ใช้วิธีการตีลงไปกับกะละมังนะคะ เอจะตีประมาณ 5-6 ครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วยน้ำมันพืช น้ำมันตัวเดิมที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้ละค่ะ ทาให้ทั่วกะละมังเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักโดกันนะคะ เราทาเพื่อว่าไม่ให้โดเขาแห้งเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลุมด้วยพลาสติกแรปไว้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็พักแป้งไว้นะคะ ประมาณ 50 นาทีค่ะ หลังจากพักครบเวลาแล้วก็จะได้โดตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เราก็กดเพื่อไล่ลมไล่อากาศเขานิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากกะละมังค่ะ ค่ะ เราก็โรยแป้งนวลนะคะ ที่พื้นสักนิดนึงค่ะ ก็เป็นแป้งขนมปังแป้งอเนกประสงค์ที่เราใช้นี่แหละค่ะ ค่ะ โรยเพื่อไม่ให้โดเขาติดพื้นเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นวดไล่ลมสักนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีคลึงแป้งแบบนี้นะคะ ดึงเข้าหาตัวแบบนี้แป้งจะเนียนขึ้นค่ะ วันนี้เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นละ 36 กรัม จะได้ประมาณ 16 ชิ้นค่ะ จากสูตรนี้ อันนี้เพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักของโดก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะวางลงในถาดนะคะ ถาดกรุกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ เราจะวางด้านละ 4 ชิ้นนะคะ ทั้งหมด 16 ชิ้นเนาะ ค่ะ เราก็คลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ เวลาคลึงใช้อุ้งมือคลึงนะคะ ค่ะ เราก็วางทิ้งระยะกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราพักโดแล้วเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะ ก็ได้ตามภาพเลยค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของธัญพืชที่เราใช้นะคะ ก็จะมีงาขี้ม่อนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดธัญพืชรวม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ สำหรับตัวท็อปปิ้งตัวด้านบนเพื่อนๆจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นโดเขาแห้งอยู่เนาะ เราใช้น้ำนะคะ ทาที่ตัวโดนิดนึง เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยธัญพืชตามชอบค่ะ สำหรับชิ้นแรกจะโรยด้วยงาขี้ม่อน งาขี้ม่อนนี่เขาอุดมไปด้วยโอเมก้ายิ่งกว่าปลาทะเลอีกนะคะ มีสารป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็ชะลอวัยด้วยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปก็เป็นเมล็ดธัญพืชรวมนะคะ อันนี้พวกธัญพืชพวกนี้เราหาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แต่ว่างาขี้ม่อนสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นก็อันนี้เป็นงาขาวค่ะ เพื่อนๆจะใช้งาดำก็ได้ แล้วก็เมล็ดทานตะวันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น เหมือนกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โรยธัญพืชเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุมผ้าไว้ค่ะ แล้วก็พักโดไว้พรูฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ 15 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบ 15 นาทีแล้วจะสังเกตว่าโดของเราขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม พร้อมที่จะนำไปอบแล้วค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่เตานะคะ อบจนเขาสุกเนาะ ค่ะ อันนี้ก็อบสุกออกมาแล้วค่ะ สีสันสวยงามเลย เพื่อนๆไม่มีเตาอบ อบในหม้อแกงบนเตาแก๊สได้นะคะ อันนี้เคยอบให้ดูแล้วเนาะ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันก็อบได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาออกมาจากถาดค่ะ ค่ะ ก็สุกออกมาแล้วค่ะ สีสันสวยงามตามภาพเลยนะคะ นอกจากได้ความอร่อยแล้วเนี่ยยังได้ประโยชน์จากฟักทองแล้วก็ธัญพืชด้วยนะคะ รสชาติก็ไม่หวานมากด้วยสำหรับสูตรนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันนะคะ ค่ะ สำหรับขนมปังสูตรนี้นะคะจะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ สังเกตได้จากตามภาพเนาะ เราก็ได้เส้นใยที่สวยงามด้วยวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนวดมากด้วยเนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูค่ะ เป็นเมนูเจทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้อบในหม้อแกงบนเตาแก๊สก็ได้นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Page Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ